ពីកែពីធម្មតាខ្ញុំមិនគិតថាគាត់ខ្លោច 嗯。 กิดกันแล้วกี่ปีแล้วบไปเยีกี่เรือยแล้วอายุต่อได้แล้วก่ะอายุต่อได้แล้วเกขีนเกาขีนกาขกาต้อันเลือมังอกำลังกายแล้วดีกินไหมออกดีกินเปือเป็นสายได้ไหมมั่งเป็นเป็นายดีเป็นได้นานต่อได้ได้อะเป็นได้นานต่อได้ได้ที่ต่อได้ต่อเรือีห้าหรือ มเยไหรือมันแก่เริ่อรือมันเียต้องมีหรือกานเลือกที Money ่แต่ไหนแต่นั Money ้นบอกไปบอกก็ไปเลยจบกินอะไรเป็นปีเศตมั้งกินกินกินอะไรเลากินกินอะารกินได้เป็นปีเศมั้งโยบานกินอะไรอาไม่หลับชุกหลับชุกหลับจุกตั้งหาัชุกพอก็เลยหลัชุกพักหัักชุกว่าไปล้อย่าบอกหลับชุกใหญ่เลย ได้เต่นแล้วมีความทุกไหมมีความทุกรกินได้นอยรับมันมันมัตไ้นได้แล้วกินใส่นเต้นจบเตนเดค่ะมาเล็กเจ้าเจ้าได้เต้นไหมมมาเล็กเจ้าเจ้ามาเลยมาได้เตนเตอนนี้นะใช่เดี๋ยวได้มาตั้นเตนเตอนแกมาตนเตอนแกแล้วยู่โรงเรีย để cho chỗ mà có là phường Gọi phường đấy mà gọi là Mà mai lắng lắm đó. <cười> <cười> đó, đắng, kín lèo Nó gọi cao bắt lấy cắn Mai lèo Mấy đồ ăn lẹo nó Mà tên này bị ngạc hả? Cái này là tên chuồn, tên cắn

ปลาปลาตัวเปล่งไหมมาเต้นเองมาเต้น